สบายดีพี่น้องพบพอกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะสบายดีตอนแลงๆพี่น้อง หลังจากที่เรามาแต่ดำนาซอยบ่าวบอยเนาะช่วงค่ำๆเนาะโลกกาแล้วกันนี่พี่น้อง แต่ว่าเราบ่ได้ลงทำในตอนค่ำนะเพราะว่าเราไปธุระนิดนึงอยู่ปากซอง ว่าสิไปเอาเครื่องไปบ่ได้เนาะ มาพอฝนตกกลางทางวันนี้มาตอนนี้ก็ตกอยู่แต่ว่าตกแยะๆๆๆๆมื้อนี้ก็มีข่าวดีอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งว่าลุ้นเนาะพี่น้องเนาะก็ มีอันพ่อฮักเฮาเนาะ โอนเงินมาให้เฮา เนื่องในคล้ายวันเกิดเนาะพอได้ซื้อเนาะ แล้วก็แต่ว่าจำนวนเงินนี่เราบอกบ่ได้เนาะก็บ่หลายแต่ก็หลายเนาะพอได้ใช้ได้สอยเนาะ ก็ขอบมกขอบใจเนาะพ่อฮักเฮาให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ความเจ็บอย่าให้ได้เนาะความไข้อย่าให้มีเด้อ ที่ช่วยเหลือเรามาตลอดเราก็โอ้ดีใจสุดๆเนาะแต่ว่าตอนนี้พี่น้อง ฝนตกแล้วก็เราก็ได้มีอัน น่าสิเป็นหลานสาว เก็บผักบุ้งอยู่ ฝนก็ตกห่ำ สิเฮ็ดเมนูอิหยังนะไปเบิ่งไปชมพี่น้อง พอพ่อฮัก โอนเงินมาให้พอได้ซื้อกินเล็กน้อยแล้วทีแรกเราก็ว่าสิไปซื้ออัน ชุดอันนั้นหมูกระทะหรือว่าอันนั้นมาก็โธ่มันบ่มีแถวบ้านน่ะ ก็เลยเอาแบบเมนูง่ายๆเลยเนาะ เมนูง่ายๆเลยนั่นก็คือให้หลานสาว หลานสาวว่ากินแบบนี้ก็ได้หลานสาวว่า ต้มข้าวเปียกนั่นเองพี่น้องกับลูกชิ้นแล้วก็ไก่เนาะ เส้นมา <coughs> ฝนตกมาแล้วตกแห้งๆแหน่เราสิได้ดำนาเนาะ นาก็บ่ทันครึ่งซ้ำ <coughs> ลูกชิ้นมา ลูกชิ้นบ่ลอยนะ
หืม
ลูกชิ้นเปิ้นนี่
ลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อถุงเท่าไหร่นะ
หกสิบ
หกไก่เด้อซะ
มันดูนี่มีทางไหน
<coughs> ทั้งหมดเท่าไหร่
เลิกกันมาเลิกหรอ
ทั้งหมดนี่ร้อยห้าสิบบาท เนื้อเงินมาร้อยห้าสิบ ผักบุ้งจะเจอไหมนั่นเลยนะ
เมียต้มเสิร์ฟ
จะต้มเซอร์ ไอ้ยา มันก็คักหมดแล้วต้มใส่พี่น้องต้มใส่ เราบ่เคยกินเด้อต้มน่ะต้มใส่ผักบุ้งนำอาจบ่แน่อาจสิแซ่บ ในร้านสาวโซฝีมือสบายดีกล้องไปดู
หม้อ สบายดีป้าลุงหม้อลงไปเสี่ยงหมดบ่
จากแลแม่นเฮาอ้อนหนาลอยก็หาเบิ่ง เอออันนี้ก็คือเมนูของโปรด นั่นก็คือ
ต้มกบ
ต้มกบพี่น้องโอ้ยามนี้นะกบน้อย แล้วพอเราไปหาตึกแห่กบน้อยตำป่นกบแล้วก็กินกับน้ำไม้ต้มเนาะซึ่งน้ำไม้ต้มเฮาผัดนี่น้ำไม้ต้มนี่เฮาว่าบ่พอกันกินดอกบ่ทันได้ไปหาเนาะ บ่ว่างแล้วนี่เด้กบน้อยพี่น้อง นี่เบิ่งหาเบิ่งแจ้งๆ <coughs> นี่ถ้าพอไปหามา ก็น้อยอะไรเด้กบน่ะก็ได้ กำลังพอดี ตุงนิงตุงนิง ฝนตกมาแล้วแซ่บอยู่แล้วนี่นะ <coughs> ตอนนี้กำลังลงมืออันดับแรกจะเฮ็ดอะไรก่อน ผักอันนี้ก่อนบ่
ผัก ผักไก่
ผักไก่เนาะใส่โครงไก่เนาะ หรือว่ากระดูกนั่นเอง ต่อไปได้จ้ะ
ผักลูก
พานลูกซีนบ่
เออ
<coughs> พานลูกซีนก่อนใส่เบิดบ่
อืม
โอ้ใส่เบิดนี่มันบ่มันเป็นต้องคอยได้ หลายเติบอยู่ได้ ผักบุ้งน่ะสิเฮ็ดในซอยใส่บ่
เออ
มีผักบุ้งนำพี่น้องโอ้ผักบุ้งนั่นก็งามอีหลีเด้ ในสวนนั่นเอง ปลอดสารพิษ นี่ผักบุ้ง อืมผัด ไผ่แดงกินเด้ ผัดผักบุ้งไผ่แดง แต่ว่าอยู่ในช่วงเงามืดแล้วมันบ่ค่อยเห็นปานใด <coughs> นี่ก็คือเส้นอันนี้นะเส้นเขาเอิ้นเส้นหยังก็
เส้นข้าวเปะ
เส้นข้าวเปียกนี่มัน ความหมายมันคืออิหยัง บ่ได้แม่นกันเดียวกันบ่กับเส้นก๋วยเตี๋ยว
อืม
บ่แม่นเดะเราก็เว้าไปนี่แล้ว เพื่อผ่านอันนี้แล้วก็ฮ้ายเติบหนึ่ง มันเป็นตาแซ่บแล้วใส่ข้าวนอเข้าไปแล้ว อืมอันนี้ถ้าแม่กำลังจะป่นกบหน่อย เมนูอาหารแลงป่นกบอย่างเดียว แซ่บเลยนะแต่ว่า
น้ำหมอนก็ไปห้างอยู่นี่ก็ได้เต็มท้องนอก
น้ำหมอนบ่ไปหาฉันแล้ว
ถ้าน้ำข้อนะฮะ
กบหลายปีนี้แถวน้ำคอนแล้วก็แถวก้อนขี้ไถนะ <coughs> พูนเจ้า เมนูหลักอยู่แล้วเนาะป่นกบ กินกับผัก ลิ้นไหม้มาลิ้นไหม้ดอก ไม่ได้มาลิ้นไหม้บ่
ไม่ได้แต่แม่ทางเขาเลย
เออของเฮามันบ่ทันเป็นมันบ่จับมันบ่ทันจับ
มัน มันจะตายร่างเขาแล้วพ้นมีได้ล่ะ
มีปูมือ
มีได้ห้าปูมือข้างว่ามันมันก็ได้
บ่
ได้ได้
กำลังสิลงผัก แต่ว่าที่แน่ๆนะห้อย หม้อมันน้อยมันจำกัดก็เอาแต่เส้นลงก่อนน่ะเลย เอาแต่เส้นลงก่อน
ลง ไปเออ
มันไม่เห็นอายุนั้นนะ
เอาเสร็จลงก่อนเอาเสร็จลงก่อนพี่น้อง
อืมอืม
อืมปวดแล้วร้อย <laughs> ปวดแล้วปวดแล้วปวดแล้ว
มันว่าตัวมันเพราะมันลงยงอยู่ของข้าเลยทานก็ยังหมดแล้วมันก็มีพ้นแล้วเฮ้ย
เอาเส้นลงก่อนร้อย แต่ว่าใครยกผักบุ้งมันเปอะอันนั้นลงไว้ อืมมันเสีย
หมดแล้วเส้นหมดแล้วดิ
อืม พอดีพอดีพอดี
มีหยาดอกโง่อีดอก
พอดีพอดี
ไปไปคือ
ฮะ
ผู้หนึ่งหมาผู้หนึ่งไปอยู่โอ้ย
ยาปะ พ่อก็กินนะ
ปลา โธ่ เป็นตาแซ่บกระดอ เต็มหม้ออาญะ <coughs> ส่วนทางนี้ก็คือ
เอาทีมึงก็โต
ชิมก็แม่ไม่ได้ชิมได้ชิมหมดแล้วเจ้าแซ่บก็แซ่บได้สุดแล้วก็เจ้าแซ่บ
เอ๊ะ
อืมเมนู เมนูแบบง่ายๆอันนี้นะป้าดูอีช่างอันนี้นะป้าดู นักกันพี่น้องกินข้าวแลงนักกันพี่น้อง
กินข้าวแรง <coughs> ปนกบพี่น้อง
เพราะมันงานกูก็ต้องคนนี้ฟ้าเลย
แล้วบงลง
เอา
อย่าเบิ่งบ่ร้อยอย่าเบิ่งก็ไปแม่ไปกินนะร้อย
มากินจะเห็นหิมะ
กินกิน
อืม ไป
หิมะ
กินนี่มันย่อยใช่ไหม ฟาด
อืมไอ้เนี่ยนั่งอ๋อ
วันนี้มีเด็กๆสองคน อ่า สบายดีพี่น้องมาพี่น้องมาเรื่องป้าแต่มันเผ็ดอยู่เลย
นี่หานะเพจหาเสื้อลาย
ข้าวเปียกข้าวเปียกวันนี้เรากินข้าวเปียกก่อน ปนกบเนี่ยไว้ทีหลัง
อืมกินได้แล้วอืมอืมอืม
ใส่ลูกชิ้นใส่ไก่อือโทเป็นอะไรแซ่บลูก
ใช่
อืม เดี๋ยว หลังจากที่บ่ได้
อืม
กินรวมกันดนแล้วอือข้าวเปียกนี่บ่ได้กินดนแล้ว
เอาอีนะ
โอ้ต้องเท่าไรเดือนแล้ว
เอาซ้ำค่อยก็เอาซ้ำอายุนี่
อืมโตกับอากาศร้อนแบบนี้ก็ให้ มันก็โอเคแล้ว
อืม
มันหอยเอ็ดไว้เฮ็ด
นี่คือ มันจะ
ฮะ
ไว้
มันจะรีบกลับมาเว้นที่จะได้มาเลยยันถาม
เอ็ดไว้มันหอยเอ็ดไว้
อ๋อมันจะดีกว่าอืมกินข้าวกับมักติมักพริกดิบ
อ่ะ <laughs> ยันว่าอยู่แก้
บ่มีแนวกิน
ได้อยู่เนี่ยกินปนกบ
ไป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 
ปนกบแล้วยันมันมีเพชร
ตัวเองนะทำบึ้ง
เนี่ยเนี่ยเอิ้งได้ยายอึดนะ นะ กินเป็นได้นะ
อืม อืม
เนาะ
ตกก็หักมันเอ็ดได้ ไอ้กินอันเดียว
อ่ะ
กินกินแข่งกัน เพราะเราสิหมดก่อนกัน
เพื่อ เพื่อผู้กินเมื่อก่อนไก่ละเก่ง
อืมเอาก็ เพราะเรากินหมดก่อนกันเลยเก่ง
อ๋อ
น่าเจ้า
นี่ชิมก่อนนะ
<coughs> เพชรบอกเพชรบอก นะจะเรากดหน่อย
ฝากมันทุกคนปลุกหน่อยนะครับ
แล้วก็
จะอยู่
จะได้เลย
นี่คือน้ำส้ม
อย่างหมอ
มันจางเหรอ
นี่คือน้ำส้มฮะ
ไอ้คืออะไรเส้นแท้
แล้ว ห้องหนึ่งบริชี
อะไรที่รู้
จะตำรวจมาห้าม
โอ้ มันส้มได้กัน
มันแนวอื่นมันชื่อ
อ๋อ
มันต้องเชิญน้ำมันส้ม
เคยสอนคุยเอา
ผมผมอ่ะ
หน่อยตัวน้ำส้มเหรอ
คุย
ทำ
มาจวดจวด
ผู้ค่อยเนี่ยเยอะ สับอันพอ
ฝนตกแหงรียนวันนโมงอยู่
อืออือ
หอดอาคำอ้อยฮะ
เพราะอะไรวะ แต่ว่าแต่เฮิงลงมีเฮิงแล้วตัวแหงเติบเลย
เอาเลย
มันนโมง
ก็กดตับเขา
ตอนนี้
อืม
ตอนนี้
บางคำนั่นบางห้าโมง
คุณจะเขาเต็มกว่านี้
บางสี่ห้าโมง
มันเป็นพวกกันได้ยัง เขาเป็นพวกเขายังไม่ได้พ้น
เลิกเลย <coughs> จะมองจะมองคาอีสัง
ก็ได้ได้
กบไม่ได้หนังเนาะ
เอาคนมีได้รออะไร
อืมไม่ได้เอานั่งออก
ไม่อยากอะไร
เอาละพี่น้องก็จะได้ปิดคลิปกันนะพี่น้องเนาะ
โอ้ยก็
เออเปลี่ยน
เก็บภาพบรรยากาศเดี๋ยวกินอันนี้ก่อนพี่น้องจะได้ขอมาขอบใจ
อย่างน้อง
ไอ้มันเหมือน
แน่ เอฟ ซี สุขคนสุขคนที่เขาเบิ่งมาชมสองบ่อใส่ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไม่พอคลิปหน้าพี่น้องสบายด
สี บายดีป้า
อืม
ก็ไปตรงเนี้ย
ลุง
โดยโดย
เร็วเร็ว